ติดตามบนอะไรเขาเฮ็ดติ๊กเกอร์แจกเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซีทุกท่านครับ
ชุดนี้เจ๊บาทนี่ชุดนี้
แผ่นละห้าสิบหกสิบครับ
บึง บึง
เงียบอยู่
บึงเป็นตัวอย่าง
โกดังเสี่ยหมูครับ
โอ้นี่ครับ รถไถชิ่งบินด่วนนะครับ
มามา
เฮ็ดแจกแล้วเห็นบ่
แจ๋วเลยแจ๋วเลย
นี่มามามาจองคิวรถเกี่ยวรอเลยเนี่ย
บ่ มาจากเที่ยว
<laughs>
ต้องจองขามปีนะครับ รถเกี่ยวบริษัทนี่ต้องจองขามปีนะครับ
ได้ครับ เสี่ยมิมมีประสบการณ์แล้วครับ
ครับ
เบียร์
พูดแล้วเอาปีไปนอนถ่ายอยู่หมองเกี้ยวเลยเหรอบ่ไปที่เกียวเนาะ เลาะตามจน
อ๋อต้องจองขามปีจองคิวนะ
ว้าย อันนี้ออกไปไกลแล้วบ่ได้กลับมาคืนเลย
อันนี้ซ่อมยังนี่ไอ้หมู ซ่อมยังนี่
สำรถเกี้ยวครับ
ครับ
แก้วปัญหาถามครับบักละลองถาม
คำคำถามไม่น่าถามเลย
นี่
ดูครับในแซมวิ่ง
นี่ไปติดไหนครับ ติดไหนเลย
พี่มิมไอไป เขาไปช่วย
โอ้กล่องคือมั่ว
ช่วยบ้านพี่มิมล่วงออกไปข้าง ข้าง
ติดงามๆเลยไอ้แซมเด้อ
แก้ว
น่าสนุก
เพิ่งเลิกเรียน
เพิ่งเลิกเขาเกษียณอายุ
เรียนบ่อยเลยวะ
ไปปุ๊บมันจะไปพอสามอย่าง
แซมวิ่งโอ้ส่งโจรอีกแล้ว
ต้องโจรครับแต่โอนไว
มีต้นไม้
พุ่นแล้ว
แก้ว
เคยมีคนผูกคอตาย
โอ้หย่อนแสงหย่อนแสง นี่แหละ ของดีแกะยาก
เกิดง่ายครับ
งานงานตัดมือครับ
เย็ดขีดกาให้ผมเลยครับ
ในใดขั้นนี้อยู่หม่องไหนนี่แซมวิ่งนี่
ยัง
แซมวิ่งติดยังขั้นนี้
คุณเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับมาหาสติกเกอร์พี่แซมครับเดี๋ยว
ไปข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวรถเสียหมูครับ
สองตัว
อ๋อนี่ครับนี่ แซมวิ่ง
บอก พอดีแล้วลงหน้าพอดีแล้ว
ดูครับความพยายามแกะสติกเกอร์
ของแท้ครับแกะยากครับ
อยู่แล้ว
แกะยาก
ของขลังของขลัง ติดขางไหนจมขางนั้น
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ทางคอเลยนะ
ครับนี่พี่เอ็มเมืองโอ่งมาอีกช่องมาอีก อีกแมวแล้วครับนี่ พี่เอ็มมีสอง สองแมวเลยวะ กินตาพี่เอ็มจาก
เราสิไปรีวิวน้ำยารถ
มาถึงบ้านนะครับ
ดำคลีน
น้ำยา
น้ำยาคัดคัดยาง
อยู่ใส่
นี่ได้สั่งมาขาย
ครับผม
ถ้าส่งให้อายเบิ่งนะ
จากพี่เอ็มครับ
เอามาลองใส่ไหม
แล้วนั้นไม่ได้ผูกข้อตายหรอ
ว่าสิลองทาคอนโซลนะ มันสีดำสมสี
ซื้อมาหรอวะ
ซื้อมาแล้ว
เจ็บไหม
ซื้อราคานั้นมันสามสิบสาม
สามสิบสามบาท
เหม็นเพิ่งเขามาขาย
เอามาขายเลย
หกสิบกว่าบาท กำไรเนาะเนาะ
ถึงมาสามสิบสามบาท
บ่รวมค่าส่งนะ เอาเอาเอาดีๆดิ
เอาพามาเซ็ตมั้ย
จังไปหมด
ติดเลยติดเลย
พี่มิมช่องนี้ช่องหลักครับอ๋อครับพี่เอ็มครับ ผมก็มีสอง
เนี่ย
สองแมวครับอ๋อ สองแมวก็คือสองแมว เอาดันดันนะครับดันหน่อยดันหน่อยคนดูหายครับคนดูหาย
ที่ตรงนี้แล้ววะ นี่
เอาเสร็จหมองติดหมองแซมวิ่งตัวไหนครับ
นี่ครับติดนี่นะครับอุ้ยมันมันนะครับ น้องมันละ ติดติดนี่เนาะ
ไปเลยตีสู
มองไปพูนมองเสียนอนอยู่ใต้ต้นไม้ไงอยู่อันที่ตาเขาอ่ะ
นี่บางนี้เลยนี่คือกันกับของอายเลย
ฮะ
บางฝุ่นเลย
มองผมไปตามนะ
พูดเลยวะ
เออปลูกอยู่หันละแล้วก็มา
แมน
นี่นี่
<laughs>
ติดกัน
นี่แหละ
ต้นไม้เขาเอาออกแล้ว
อยู่น้ำเขาบ่
เราจะต้องเขาเนี่ยได้อะไร
บอเขาออกแล้วมันเป็นต้นอย่างนั้น ต้นแป้ เอาออกแล้ว ติดกันติดกันเลยบ่ฮอด จะมีไปนี่ต้นข้าวนี่ นั่นแหละมูมูกับพี่แหละมูกับผมแหละปลูกปลูก มู
นี่ครับเนี่ยเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ย
ที่
โอ้เบี้ยววะ
โอ้ยฉี่แล้วเบี้ยวคนติดนี่
เบี้ยว
<laughs>
เบี้ยวคือหำวะ
มันไม่มีปัญหากับมันนั่น
แจ๋ว
เดี๋ยวเลยพี่น้อง
หาเรื่องเป็นโรคไข้ไข้เจ็บ มันยาก
มือคือสั่นว่ะ
มันยากปืนความ
คือเลยล่ะ
รักษาอะไรมัน
คือแล้ว
คืออยู่
มันยาก
แจ๋ว
แก้ว
สามเอ็มสะท้อนแสงพวก
เบี้ยววะเบี้ยวหน่อยๆวะ
เบี้ยว <laughs> เบี้ยวยังดอกนี่ครับนี่ มาประจำการอยู่รถเสี่ยหมูแล้วนี่นัมเบอร์นี่
สวัสดีเสียเจบอกล้อซิ่งครับผมสวัสดี I am Channel ครับ
โอ้สองคันเลยครับนี่
เมลที่เป็นอันนี้มีติดตามผมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม โอเคครับผม
นี่ครับ เจมิมก็ไลฟ์สดครับนี่ คนดู
ครับผมสวัสดีครับผมนี่ครับ รถไถซิ่ง ดินด่วนครับ นี่
เนี่ยกองเชียร์เยอะครับนี่เสี่ยหมู
วันนี้เจอ เจอหน้าแล้วครับปกติจะเจอแต่ในคอมเมนต์นะครับ วันนี้เจอหน้าตัวจริงเลยครับนี่โอ้หล่อครับหล่อหล่อ บ้านอยู่ไหนนะ
สายแปดครับ
สายแปดใต้ปะ
โทษครับ นู่นทางนู่น
อ๋อน้องตะเข้ปะ
ครับ
สายแปดเสียเยานะครับ ผู้ใหญ่แฮมปะ
ครับ
ผู้ใหญ่แฮมไง
ยี่ว่าหำใหญ่
เฮฮาครับแก๊งนี้ครับนี่
เอา
ใหญ่วะ
ไงเดี๋ยวเนาะ
พี่หมิวเคยไปรอบหรอวะ
ว้า
ว้า
ปะเจอยู่ช่วงนี้ครับพี่วรัญญา
อ่ะ
สวัสดีกระบะ
จบเพียงเท่านี้ครับ
กระบะดำซิ่งนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปหา สับปะเลอต่อครับ
โอ้ไปหาสับ